สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูสต็อกกันนะครับ การนำสินค้าเข้าสต็อกนะครับ ก่อนอื่นผมจะพาไปดูสต็อกปัจจุบันกันก่อนนะครับ ว่า สินค้าคงคลังปัจจุบันเป็นอย่างไรนะครับ เราเข้ามาที่เมนูสต็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็สินค้าคงคลังปัจจุบัน แล้วก็กดดูรายงานเลยครับว่ามีสินค้าอะไรเหลือเท่าไหร่นะครับ กรณีนี้เดี๋ยวผมจะซื้อ ชาเขียวกับโค้กนะครับ ชาเขียวมีอยู่ร้อยหนึ่งแล้ว กับโค้กเนี่ยมีอยู่ ศูนย์นะครับ ผมจะซื้อเพิ่มเข้าอย่างละร้อยนะครับ ก็คือไปที่สต็อก แล้วก็การจัดการสต็อกนะครับ แล้วจากนั้นเราสามารถกดเลขหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็เลือกเครื่องดื่มชาเขียว มันจะขึ้นเป็นปริมาณคูณหนึ่งร้อยให้นะครับ สมมติว่าผมจะซื้อโค้กเข้าอีกหนึ่งร้อย ผมก็จะกดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ แล้วก็โค้กนะครับ ชาเขียวร้อยหนึ่งโค้กร้อยหนึ่งนะครับ ผมจะซื้อเข้า แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วเราก็แค่กดเครื่องหมายเท่ากับนะครับ แค่นี้เรียบร้อยแล้ว ถ้าสินค้าไหนมีบาร์โค้ดเราก็ยิงบาร์โค้ดที่หน้านี้ได้เลยนะครับ ถ้าสินค้าไหนไม่มีบาร์โค้ดเราก็เลือกสินค้าตามหมวดหมู่เอาก็ได้นะครับ ทีนี้พอเราเพิ่มเข้าไปอย่างละร้อยแล้ว เราเข้าไปดูที่สต็อกใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ สินค้าคงคลังปัจจุบันเมื่อกดรายงานออกมาดู ชาเขียวโออิชิก็จะเป็นสองร้อยนะครับ แล้วก็โค้กก็จะเป็นหนึ่งร้อยนะครับ ตามที่เราเพิ่มเข้าไปครับ